นี้ย่างไก่นะครับพี่น้อง ย่างไก่แซ่บๆเนี่ยครับ คือไก่ย่างครับผม บ่แม่นไก่ใหม่เด้ นี่ครับ รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วครับไก่ย่างครับเป็นเมนูตอนเช้า หมัก ดีๆหอมๆครับผม นี่ครับ ไก่ย่าง กินแบบง่ายๆ ไม่ต้องกินอะไรมากมายครับผม วันนี้ บรรยากาศหลังฝนตกครับ แดดเริ่มออกแล้ว นี่ครับ หอมๆครับผม นี่ ปีกบะโดนบะโดน นี่ครับ นี่หอมบ่แต่หอมมาจากมุจวา คลิปนี้เอาแค่หนึ่งนาทีพอครับ ไม่มาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ด้วยครับ สวัสดีครับ